ไปแล้วเนี่ย เอาผู้ใดนี่คุ้นๆก็ยังไปตำบักฮุ่งให้พยาบาลแต่มื้อเช้า กับต้มไก่ติ
อืม
ต้มไก่ได้ยินว่าใส่ใบมอนหลายติ
ใส่ซ่าแล้ว
ใส่ใบหม่อนหลายแซ่บ
ตา
จ้า
แซ่บ
ตา ตาหวานเบิดซุคนเลย
เออ
นี่ผู้หนึ่ง
ต้มไก่ใส่ซ่าพยาบาลกิน
อาเตยล่าบรรยากาศหลังเตยล่าพี่น้องบรรยากาศ
บรรยากาศเต้ยลาก็
หลังเตยล่าก็มากินก๋วยเตี๋ยวกัน
มากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวอันนี้น้องเอน้องเอน้ำพอง
จ้า
หน้าค่ายเปรมไอ้แดนเซอร์อดีตแดนเซอร์
วันดารา
อ่าเทพรังสรรค์ขวัญดารา นี่อยู่น้ำกันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่ มีผู้นี้แหละตอนตอนนี้กับแต่ตอนเป็นเด็กน้อยบ่เปลี่ยนเลยนะ คือเก่า
ตาหักคือเก่า
เพิ่นผู้นี้พายายป่วงไต่แมงกอก ครูบ่นำทางกับพองเนาะหลายหลายหลาย
แม่นม่วนซะเดะ
อืม อันนี้อันนี้แม่นผู้ใดเป็นแฟนเพิ่นบ่จัก
แซ่บซะเดะไป
บ่แม่น <chuckles> หมู่ หมู่มานำกัน
แม่นบ่บุ
แม่น
แต่เก่าเขาว่ามันอันความรักเริ่มต้นที่หมู่ดิ
<chuckles> ก็ว่าจั่งซั้นไป
นั่น อืม อาทักทายพี่ทักทายน้องอันรถก็มึนมึนหนทางก็ได้จักสิออกได้บ่เด้อรถอันทีมงาน อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวร้านค้ากำลังเก็บ เอาอันอันใส่กรอกโอ้ยหยังก่อนอันอันดักแด้เพิ่นเดินมาได้กว่าเหงือเอะโอ้
ดักแด้ ดักแด้
<coughs> แม่ค้า
ไม่ค่าไม่ค่า
เอาดักแด้ให้แน่
เอาดักแด้จักสี่สิบบาทแหน่
สามถ้วยห้าสิบจ้ะ
สี่ถ้วยห้าสิบ
ให้เบิ่งถ้วยละยี่
เดี๋ยวเราแถมให้
สี่ถ้วยห้าสิบเนาะใหญ่เนาะปิดร้านแล้ว
นี่
สี่ถ้วยโลด แถมให้แน่น่ะตั๊กแตนอิหยังหมู่นั่นน่ะ
ตั๊กแตนโยงโย
เออ จ้า
นี่แน่ อันนี้คือ แม่ค้า น้องเอกก็ได้ทั้งซื้อทั้งซื้อทั้งครู ตอนอยู่บ้านอิหยังก็อัน
แม่งกอกเลยเด้อ แล้วออกตัดอ้อยตัดอ้อยนี่แม่งกอกเด้
กิน เออ จักหน่อยอะเนาะจักหน่อยนี่ล่ะ
จะน้อยกลุ่มเดือนมกราคมพานี่ล่ะแม่งกอก
อืม นี่บรรยากาศหน้านานเละพี่น้องเอ้ยแต่บ่แม่ค้าก็ถอดเกิบเบิ่งดูพุ่น
ซื้อมาอีกบ่นี่
มา อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันก๋วยเตี๋ยวร้านประจำอ่าขาประจำของงานงานป๋าช่วย ที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้ออื่น เออมื้อแลงนี่เล่นอยู่หมอชิตสอง หมอชิตสองแล้วแล่นกลับขึ้นมาพัทยาอีกแล้วก็แล่นไปพระประแดงอีก แล้วก็ไปจบทริปที่สระแก้ว แม่ค้าสุดสวยขายอันอันนี้ให้ยายป่วงตีนเปิม ตักแด่
รองเท้าก็บ่มี
แม่ค้ากับตีนเปิมนำกัน
ตีนเบิ่ม
อืม อาทักทายพี่ทักทายหน่อยซ้ำนี่แล้วกินข้าวกันเด้อพี่น้อง